สวัสดีครับแฟนๆ channel ด็อกเตอร์ทูธทุกท่านนะครับ หลายๆคนนะครับยังนึกไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าเรามีการจัดฟันและมีการแก้ฟันยื่นหรือฟันเกนะครับ โครงหน้าจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เรารักษาคนไข้แล้วก็บันทึกภาพมาให้ดูจริงๆเลยนะครับ before after นะครับ ลองรับชมกันดูนะครับ น้องนี้นะครับก็มาพบเราในปัญหาที่ว่าน้องมีปัญหานะครับ ก็คือว่าฟันเขายื่นแล้วก็เกมากเลยนะครับ จากรูปแรกจะเห็นว่าน้องมีพวกคราบนะครับ เป็นคราบเขาเรียกคราบสเตนนะครับ ซึ่งก่อนติดเครื่องมือเนี่ย เราจะให้คุณหมอทั่วไปนะครับเขาทำการขัดพวกนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีคราบพวกนี้นะครับมาติดเครื่องมือเนี่ยเครื่องมือจะติดได้ไม่แน่นนะครับ ดูจากด้านนอกจะเห็นว่าน้องเนี่ยนะครับ เวลาปิดปากเนี่ยต้องพยายามเหมือนเม้มต้องพยายามปิดริมฝีปากเข้ามาหากันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฟันที่ยื่นมากนะครับจริงๆ ถ้าเราไม่รู้ตัวเนี่ย ถ้าเกิดเวลาถ่ายรูปที่เราไม่รู้ตัวจะเห็นว่าฟันมันยื่น ทิ่มออกมาจากนอกปากตลอดเวลาเลย ซึ่งทำให้เสียบุคลิกนะครับ เห็นว่ายิ้มเห็นไหมครับผมไหมฮะว่าฟันมันยื่นมากเลยนะครับ แล้วก็ บริเวณปลายฟันหน้าเนี่ยนะครับ จะมี ประวัติที่ว่าน้องเคยกระแทก เพราะเรื่องฟันมันยื่นเนี่ยนะครับ เวลาที่เล่นกีฬาหรือเกิดอุบัติเหตุมันก็ล้มนะครับ เพราะว่าฟันฟันเนี่ยกระแทกได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันยื่นเยอะนะครับ ด้านข้างจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่า ใบหน้ามีความอูมมากนะครับ ซึ่งมันก็ดูไม่สวยนะครับผม เวลายิ้มเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าฟันเนี่ย ยื่นมาข้างนอกเลยนะครับ มันก็ไม่สวยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ฟันน้องเกค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ด้านล่างนะครับ เห็นเห็นว่าฟันเกมากเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ฟันยื่นมากเลย นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ฟันยื่นนะครับ อันนี้เราก็จัดฟันนะครับ ก็ติดเครื่องมือเป็นแบบเครื่องมือจัดฟันแบบปกติเขาเรียก conventional ก็คือเครื่องมือที่มีสียางทั่วไปนะครับ แค่นี้เราจัดด้วยเครื่องมือปกติไม่จัดด้วยเดมอนนะครับ ก็ยังออกมาสวยเลยจะลองดูนะครับ ก็เห็นไหมครับ ตอนที่ติดเครื่องมือใหม่ๆก็ มันก็ยังแน่นอนนะครับริมฝีปากก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันยังดึงเข้าไปยังไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ หลายคนนะครับจะชอบถามว่า ฟันยื่นเนี่ยนะครับ เวลาดึงแล้วเหงือกมันจะเข้าไปไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับ รูปนี้พิสูจน์เห็นไหมครับว่า นะครับว่าเวลาดึงจริงๆนะครับ เราไม่ดึงแค่ฟันนะครับ เราดึงทั้งรากฟันนะครับ แล้วเครื่องมือสมัยใหม่นะครับ มันดึงไม่ใช่แค่แค่แค่ตัวฟันนะครับ มันดึงทั้งรากฟัน ดึงทั้งกระดูกขากรรไกรเลยนะครับ จะเห็นว่าทางด้านซ้ายนะครับ ที่เหงือกที่ยื่นๆนะครับ เห็นทางด้านขวาไหมครับ พอดึงไปปุ๊บเห็นไหมครับ ที่ยื่นๆเนี่ยนะครับ มันยุบหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคนที่ฟันยื่นแล้วบ่นว่าเอ๊ะเวลายิ้มแล้วเห็นเหงือกก็เยอะนะครับ จัดฟันก็จะช่วยได้นะครับ จากด้านข้างเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเหงือกที่ยื่นนะครับจากด้านซ้ายไหมครับพอฟันเข้านะครับมันเข้าไปหมดเลยนะครับ นะครับอันนี้ before after นะครับด้านด้านขวานะครับจัดเสร็จแล้วนะครับจากฟันที่เกนะครับ ทางด้านล่างนะครับที่ยื่นที่เกนะครับเราก็ดึงเข้ามาละนะครับก็จากเดิมที่น้องเคยมีฟันหลออยู่ด้วยเราก็ดึงจนชิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจัดฟันไม่ต้องใส่ฟันปลอมก็เป็นข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะครับ นะครับก็รูปนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นคำตอบที่ว่าในคลิปนี้นะครับต้นคลิปที่เราพูดถึงว่าจะเปลี่ยนยังไงเห็นไหมครับเห็นไหมฮะหน้าน้องเปลี่ยนเห็นไหมครับริมฝีปากด้านขวาไหมครับ คือน้องเนี่ยเวลาปิดปากนี่สบายแล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องพยายามปิดริมฝีปากตัวเองนะครับเพราะมันปิดได้โดยธรรมชาติได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลายิ้มเห็นไหมครับก็สวยขึ้นเยอะนะครับ เรียกว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับเหมือนคนละคนเลยนะครับ นะครับจากด้านข้างจะเห็นไหมครับว่าเห็นชัดเลยนะครับหลายคนที่บอกว่าถ่ายรูปด้านข้างไม่สวยนะครับลองดูรูปนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าจากที่อูมเห็นไหมครับออกมาสวยเลยนะครับริมฝีปากเนี่ยสวยเลยนะครับหายยื่นเลยนะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับเวลายิ้มเห็นไหมฮะ ไหมครับเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ สวยขึ้นแน่นอนนะครับ นะครับรูปนี้จะให้ดูนะครับว่าก่อนก่อนที่ตอนถอดเครื่องมือใหม่จะเห็นว่าด้านซ้ายน้องเนี่ยเคยกระแทกแล้วฟันตายนะครับเพราะว่าฟันเดิมทีฟันน้องเขายื่นนะครับเวลาล้มเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นฟันที่ยื่นกระแทกก่อนซี่อื่นก็เลยทำให้ฟันเขาตายไปนะครับพอจัดเสร็จปุ๊บเราก็ให้คุณหมอนะครับทำการเปลี่ยนนะครับก็คือรักษารากฟันแล้วก็เป็นครอบฟันซี่ใหม่ขึ้นมานะครับก็เห็นไหมครับว่ายิ้มออกมาสวยเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ